โอ้หนัก
หนักไหม
โอ้
วันนี้จะมาซื้อม่อนชิชิอะค่ะเฌอแตม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาซื้อชุดไปเต้น
เชื่อเลยที่เรา
เดี๋ยวดูดิใส่เสื้อกั๊กแล้วเป็นไง เหมือนมาเสิร์ฟไวน์เลย
เป็นแวมไพร์
ไหนขอน้ำส้มแก้วหนึ่งสิ เฌอแตมเฌอแตมอย่าดูดนิ้ว มันสกปรก
ให้ตรงนี้
เอ้า นึกว่าเฌอแตม
ค่ะ
เป็นแฝดอันนี้เป็นผู้ชาย อันนี้เป็นผู้หญิงค่ะ
ม่อนชิชิตัวใหญ่มาก ตัวเท่าเนลลี่เลยเนี่ย ดูสิ
โอ้หนัก
หนักไหมโอ้โห
โอ้
เนลลี่อุ้มไหวเหรอ
ไหวค่ะ
ตัวใหญ่เท่าเนลลี่จริงๆอะเนี่ย
เอาอันนี้
โอ้โห
เข้าไป อึ๊บ
จุ๊บอร่อยไหม
อมตัวเองค่ะ
แง่ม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 
นี่ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
วันนี้จะมาซื้อม่อนชิชิอะค่ะเฌอแตม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาซื้อชุดไปเต้น เดี๋ยวเฌอแตมกับแก๊งเพื่อนจะมีโชว์เต้นอีกแล้วนะคะ เราก็เลยจะมาหาซื้อชุดเต้นกัน ซึ่งเฌอแตมอะมีกระโปรงแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ที่ขาดอยู่ก็คือเสื้อ ชุดครั้งนี้ประมาณนี้เป็นธีมแบบชุดนักเรียนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรแบบนี้ คุณครูส่งมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าชุดประมาณนี้ เราก็หาที่แบบใกล้เคียง
ค่ะ
ครั้งนี้เต้นเพลงอะไร
As if it's your last ค่ะ
ของ
Blackpink
ไปหาเสื้อกัน
อันนี้น่ารักไหมคะมันดูสบายเสื้อมันเย็นด้วย
จริงเหรอเย็นจริงป่ะ เออน่ารักน่ารัก
ต้องเขียนว่าบาเล่แต่เป็นฟุตบอล นี่มันก็เป็น black กับ pink black pink
พิง เอาไหมล่ะ
เอา
อ่ะเป็นหนึ่งช้อยเดี๋ยวลองกันแต่อันนี้ไม่ได้เต้นนะอันนี้ไปใส่เล่นเที่ยวเล่น ไปหาเสื้อเชิ้ตสีขาวมาหน่อยเร็วตัวนี้แม่ว่าได้นะเหมือนเสื้อนักเรียนเอาไปใส่กับกระโปรงแล้วก็ผูกเนคไทแบบว่าเราเป็นนักเรียนญี่ปุ่นเอออันนี้อุ้ยกระโปรงตัวนี้น่ารักจังมาก แบล็คพิงค์พอดีเลยโอ้น่ารัก ใส่ได้ไหมจะมาใส่ได้ไหมไม่ได้หรอ
แม่
ฮะ
ดูกางเกงอันนี้สิคะ
กางเกงทำไมอะ ใส่ได้
ไม่ได้เหมือนกางเกงในดูสิ
เด็กๆขำกันบอกว่าเหมือนกางเกงใน
ก็มันจริง
ซูเปอร์แมนยังใส่กางเกงในไปข้างนอกเลย เอาไหม
มะเขือเทศ
แล้ว
ตลก
ตลกตรงไหน
ไม่รู้ว่าเป็นมะเขือเทศอะ
นี่ทุกคนแม่เจอเสื้อกั๊กอันนี้ กับตัวนี้ใส่ทับข้างนอกก็น่าจะเหมือนชุดนักเรียนอยู่มาลองกันดีกว่าค่ะแต่ว่าที่นี่เขาไม่ให้ลองเสื้อสีขาวแม่อยากรู้ว่าเสื้อตัวนี้หลวมไหมได้อยู่นะพอดีตัวแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนข้างในเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวผูกไท ตัวนี้สวยเฌอแตมผ้าดูดีมากเลยอะ เอาไปใส่ข้างในกับเสื้อกั๊กก็ได้นะ ลองหน่อยลองหน่อยจะมา นี่ไงเหมือนแบบของเฌอแตมเมื่อกี้นะคะแต่เป็นสีดำสวยสวย เอ้ยดูดีสวย สวยสวยหันหลัง เฮ้ยชอบชอบไหล่สวยทรงสวย ขอลองเอาเสื้อกั๊กที่ซื้อมาทับ
เชื่อเลยที่เรา
เดี๋ยวดูดิใส่เสื้อกั๊กแล้วเป็นไง เออไหนเฌอแตมยืนตรง โหเฌอแตม เหมือนมาเสิร์ฟไวน์เลย
เหมือนแวมไพร์
อ๋อเหมือนแวมไพร์เอ้ย สวยสวย น่ารักกระโปรงมีอยู่ ไหนออกมาให้แม่ดูหน่อย เสื้อตัวนี้ผ่านแม่ชอบ <laughs> ไหนขอน้ำส้มแก้วหนึ่งสิ ขอบใจนะ <laughs> เอาแล้วนี่อะไรรองเท้าจะเอาเหรอ
รองเท้าหนูด้วยค่ะ
อันนี้ที่บอกแมรี่เจนปะ
อืม
ใช่ไหม อย่างนี้เลยเหรอที่จะเอา
ค่ะ
ติดแป๊กติดแป๊กดีๆก่อนอันนี้คือทรงแมรี่เจนปะคะ น้องน่าจะใส่ได้สัก3 ปีไหมคะ ขอบคุณค่ะ อันไหนขอดูหน่อยสิแมรี่เจน จะมาใส่คู่นี้เต้นใช่ไหมอุ้ยสูงอะเนี่ยใส่คู่นี้เหมือนสูงเท่าแม่เลยอะ ดูสิ นี่ใส่คู่นี้สูงกับเท่าแม่ ชุดพร้อมเสิร์ฟของเฌอแตม เดินกลับมา รองเท้าพอดีไหมหลวมหรือคับป่ะ
หลวมนะ
หลวมเหรอ
ก็ไม่ได้หลวม
หลวมนิดนึงใช่ไหม หลวมนิดนึงก็โอเคเฌอแตมเผื่อโตช่วงนี้ยืดเร็วเท้ายาวเร็ว
ได้แล้วค่ะ
เรียบร้อย perfect ได้ตามโจทย์เป๊ะๆไปที่เหลือก็ step เต้นค่ะพร้อมยัง ไหนโชว์ step สิ1 2 3ขอ1 step <laughs> นี่ใช้ท่าเต้นวะเนี่ย ไปกลับบ้าน
ยัง
เอาอะไรอีกอะ
ไป
ห้างจะปิดแล้วเนี่ยเขาปิดร้านกันแล้ว
Bath and Body Works
อ่ะอยู่ตรงนี้ได้จะไปดูอะไร
สเปรย์ glitter
โอเคโอเคไป
นี่นะคะ
อะไรจ๊ะ
แม็ก glitter
โอ้ โห glitter สวยเลยอะ
หอมด้วยค่ะ
เป็นอะไรสิ่งนี้คืออะไร อะไร
คือเหมือนดิสนีย์แลนด์
ขนาดนั้น
เนี่ยคือเหมือน 3D อันเนี้ยตอนที่มันมีพายขึ้นมาค่ะ
จริงเหรอ ในโดนัลด์ดักเหรอ
กลิ่นเหมือนไหม
ในโดนัลด์ดักเหรอ
แม่ลองเกลือสิคะ
ใช่อุ้ยน่ารัก น่ารักด้วยอ่ะสิ่งนี้คือ
คือ Diamond Shimmer Mist
กลิ่นอะไร
กลิ่น Sweetheart Cherry ค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะก็คือเหมือนเป็นน้ำหอมหมอฉีดแล้วมีความ glitter นี่แม่ลองแล้วเห็นไหม วงวิงฟุงฟิงมากเลย เออเจ๋งเจ๋ง หน้าตาแบบนี้นะคะ
น้อยน้อย
อะไรอ่ะเฌอแตมดมอะไรกัน ดม อะไร
These are so good. ดมน้ำหอมค่ะ Right, this is so good.
อันนี้คือ น้ำหอมอะไร
น้ำหอมรสเนี่ยโอ้โหอันนี้ so good.
หอมมากกลิ่นอะไรแชมเปญโทส
แล้วอันนี้ก็กลิ่นดีค่ะ Laundry Day มันกลิ่นเหมือน เสื้อ มา
เสื้อเพิ่งซักสะอาดสะอาดใช่ไหม
Yeah แม่ลองดมสิ เหมือนไหม Sure
แม่ได้กลิ่นเหมือนมะนาว
I just discover something. แม่ดูสิคะอันนี้อยู่ในขวดนมด้วย
น่ารักจังเลยคืออะไรอ่ะ
Soap.
สบู่เหรอโอ้ยน่ารักอ่ะ เอาแบบเติมอุ้ยน่ารักน่ารัก เสร็จยังวันนี้ สบายใจยัง ยังไม่ได้เต้นโชว์สเต็ปให้ดูเลย เออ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 
มันปวดท้องเลยอ่ะ
ครั้งนี้เต้นทั้งหมด2เพลงนะคะ เพลงอะไรกับเพลงอะไรนะ
As if it's your last กับ Gnarly
นอลลี่นี่ของใคร
Cat's Eye จะเป็น remix
โอเค2เพลง2ชุดเลยนะคะจะเป็นวันที่แม่วุ่นวายมากต้องแต่งหน้าทำผมให้2ลุคภายในเวลาแป๊บเดียวแต่ไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าชุดเราพร้อม เดี๋ยวอาศัยความเร็วเล็กน้อยก็น่าจะเรียบร้อย
ค่ะ
ห้างจะปิดแล้วรีบกลับกันเลยดีกว่าอย่าลืมติดตามดูผลงานเต้นของเฌอแตมนะคะแม่จะโพสต์ที่ Instagram แล้วก็ Facebook Tam Story นะ
YouTube ด้วยค่ะ
อ่ะได้ YouTube ด้วยถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ